สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ โอมีคลิปรีวิวรถ เรนเจอร์ XL Plus 4 ประตูยกสูงมาให้กับลูกเพจ และก็ลูกค้าทุกท่านชมอีกแล้วนะคะ นับได้ว่าเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะที่ขายดีต่อจากรุ่น XLT เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าโอรีวิวไปเยอะมากๆ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ จากลูกค้านะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะว่าโอตกแต่งพิเศษอะไรให้กับลูกค้าในโปรนี้บ้างนะคะ ตามโอไปดูเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะโอตกแต่งเป็นหน้า F-150 Spider นั่นเองค่ะ มีอะไรพิเศษบ้าง เริ่มจากกระจังหน้าเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะโอเปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะของ F-150 Spider นะคะ ตัวด้านในนะคะ ตัวหนังสือ FORD นะคะ เราก็ใส่เป็นทำเป็นสีขาวให้กับลูกค้านะคะให้มันเข้ากับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟ C ตัวนี้นะคะ ชิ้นเดียวกันกับตัว F-150 เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ ตรงกันชนตรงนี้นะคะอันนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะนี่เราก็ใส่เพิ่มให้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเจ้ารุ่นนี้นะคะ XL Plus ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ โอก็เลยติดตั้งไฟตัดหมอกเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของหน้า F-150 ก็จะมีอยู่ 3-4 ชิ้น ด้านข้างก็จะเดี๋ยวโอพาไปชมอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ในส่วนของสกู๊ปนะคะ ตัวนี้เราก็เลือกเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยให้กับลูกค้าค่ะ เป็นสี two-tone เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นสีตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองค่ะ และก็ในส่วนของชุดครอบนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ โอก็ใส่เป็นชุดครอบ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวโอพาไปชมด้านข้างกันบ้างนะคะ จะสวยขนาดไหน
ลอยฟ้า ท้าดิน
และด้านข้างนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นชิ้นเดียวของ F-150 Spider นะคะ โอก็ใส่เป็นซุ้มล้อแบบขนาด 6 นิ้วสีดำด้านนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีหมุดนะคะ อันนี้โอก็ติดตั้งให้นะคะ ในชุด F-150 เลยนะคะมาสู่
ไหนบอกให้แม่มาขอ
มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะแม็กตัวนี้นะคะลูกค้าก็เลือกเป็นแม็กลายดอกไม้มานะคะในส่วนของยางก็จะเป็นยาง Hankook นะคะหน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 R16 นั่นเองค่ะตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากได้ขอบ 18 หรือว่าขอบ 20 ก็แจ้งได้เลยนะคะโอจะมีลายแม็กนะคะให้ลูกค้าเลือกลูกค้าชอบลายไหนก็ส่งกลับมาให้โอก็จะติดตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ในส่วนของชุดครอบนะคะโอก็แถมเป็นชุดเบ้ารองมือให้กับลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้โอก็แถมให้นะคะพิเศษให้แล้วก็ถัดมานะคะราวหลังคาอันนี้โอก็แถมให้ค่ะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนั่นเองค่ะฝาครอบน้ำมันโอก็แถมให้เช่นเดียวกันค่ะมาดูในส่วนของ roll bar กันบ้างดีกว่าค่ะ roll bar นะคะโอก็เลือกเป็นของ outlander มาให้ลูกค้านะคะเป็น outlander ทรงแขนยาวนั่นเองค่ะทรงเดียวกันกับตัว แฮมเมอร์เลยนะคะตัวนี้เขาทำเทียบกับตัวแฮมเมอร์เนาะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนด้วยนะคะตัวนี้นะคะโอก็ติดตั้งพิเศษให้กับลูกค้าเลยในโปรนี้นะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายนะคะในส่วนของชุดครอบไฟท้ายนะคะทั้งสองฝั่งโอก็ครอบเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงเบ้ามือเปิดฝาท้ายกระบะนะคะโอก็ครอบเป็นปลายดาบให้แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่าเรนเจอร์อยู่ฝาท้ายกระบะให้ด้วยนะคะและก็นี่เลยค่ะกันชนโอก็ติดตั้งเป็นกันชนทรงห้างให้กับลูกค้านะคะแบบเดียวกันกับของ XLT เลยลูกค้าแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะอยากได้เป็นกันชนเหล็กโอก็ติดตั้งให้ได้นะคะหรือแม้กระทั่งอยากติดเซ็นเซอร์เพิ่มอันนี้ก็แจ้งได้นะคะโอก็ติดตั้งให้ได้ มาดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะด้านในนะคะโอก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังดำด้ายสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะเป็นเบาะหนังยอดฮิตเลยนะคะตัวนี้โอก็เปลี่ยนให้เลยนะคะมาพร้อมกับจอ Android นะคะขนาด9นิ้วเลยมาพร้อมกับกล้องถอยจอดค่ะแล้วก็ยังมีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะคะในโปรนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปรีวิวรถ Ranger XL Plus 4 ประตูยกสูงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้ชุดแต่งตามที่โอรีวิวนะคะสามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทาง LINE เบอร์โทรหรือแม้กระทั่งช่องทาง YouTube นะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไว้ให้ลูกค้าสามารถทักหาโอได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะโอมีโปรโมชั่นดีๆรออยู่แน่นอนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ